ค่าแรงงานโครงสร้างบ้าน หนึ่ง ชั้นฐานรากเสาเข็มเจาะช่างคิดเท่าไหร่ยังไง The Preim House รับสร้างบ้านโคราชสวัสดีครับก่อนอื่นเลยครับผมต้องขอบอกก่อนว่าค่าแรงตรงนี้นะครับเป็นเฉพาะที่โคราชเท่านั้นแล้วก็ไม่ใช่กับทุกเจ้าอันนี้จากประสบการณ์ของผมที่อื่นเท่าไหร่ช่างมันและรูปแบบการคิดค่าแรงแบบนี้ครับเป็นแบบเหมาไม่ใช่แบบคิดแบบตาม บี โอ คิว นะครับที่ว่ามาคิดตามคานกี่เมตรฐานรากกี่ชุดอะไรแบบนั้นไม่ใช่นะครับถ้าใครอยากหาแบบคิด บี โอ คิว ก็หาไปนะครับรูปแบบนี้เป็นรูปแบบเหมานะครับแล้วก็ขอบเขตงานครับค่าแรงก็คือค่าแรงอย่างเดียวครับภาษาไทยเข้าใจง่ายๆนะครับก็คือช่างเนี่ยครับเขาก็มีทีมงานของเขานะครับแล้วก็เดินทางมาทำงานให้เรามีเครื่องมือของเขานะครับในส่วนของวัสดุสิ้นเปลืองนะครับเครื่องจักรสนับสนุนต่างๆอย่างเช่นนะครับรถขุดรถเครนเนี่ยเป็นของทางผู้ว่าจ้างอันนี้คือผมจ่ายให้หมดนะครับแล้วก็ในส่วนของการเช่าแบบนะครับต่างๆเนี่ยอันนี้ก็เป็นของทางผมนะครับเป็นผู้จ่ายนะครับนี่คือขอบเขตงานครับรูปแบบการคิดงานคิดเงินนะครับก็คือช่างนะครับคิดตามแปลนพื้นแปลนคานนะครับก็คือเป็นราคาเหมานั่นแหละนะครับคิดเป็นตารางเมตรก็คือเจ็ดร้อยบาทต่อตารางเมตรหลังนี้นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกตารางเมตรคุณก็คูณเจ็ดร้อยไปนะครับก็ประมาณแสนสองกว่าละต่อมาครับผมในส่วนของงานเสาเข็มเจาะเนี่ยครับมันมีงานตัดเสาเข็มด้วยนะครับเสาเข็มค่อนข้างใหญ่นะครับขนาดสามสิบห้าเซนใช่ไหมครับก็ ค่าตัดนะครับหัวละสองร้อยบาทนะครับมียี่สิบต้นนะครับก็คิดไปนะครับไม่รวมกับพวกงานระบบกำจัดปลวกนะครับอันนั้นคนละส่วนกันนะครับอันนั้นก็คือต้องไปจ้างบริษัทกำจัดปลวกมาทำนะครับแล้วก็ในส่วนของระบบสุขาภิบาลนะครับอันนี้ก็เหมาเลยตามจำนวนงานนะครับก็ดูกะเกณฑ์เอาเองแล้วกันนะครับก็ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับอันนี้เป็นแบบเหมานะแล้วก็ต่อมาครับบันไดนะครับบันไดเนี่ยอยู่นอกขอบเขตของที่เขาคิดตารางเมตรแปลนพื้นแปลนคานนะครับก็ คิดเหมาเหมือนกันครับ ห้าพัน บาทนะครับก็คือตามในคลิปคือบางที่อาจจะคิดเป็นเมตรนะครับ อะไรประมาณนี้ก็คุยกันเอานะครับรูปแบบงานก็ประมาณนี้ครับใช้เวลานะครับยี่สิบเอ็ดวันนะครับก็จบไปที่นะครับค่าแรงอย่างเดียวนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันสองร้อย บาทนะครับยี่สิบเอ็ดวันนะครับเสร็จนะครับในส่วนของขั้นตอนทำงานต่างๆเนี่ยผมต้องบอกว่างานเนี่ยมันจะออกมาดีมาช้ามาเร็วอะไรต่างๆเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสองฝ่ายครับนั่นก็คือผู้ว่าจ้างนะครับแล้วก็ผู้รับจ้างนะครับถ้าผู้ว่าจ้างบริหารจัดการดีนะครับในส่วนของการจัดซื้อจัดหาวัสดุอุปกรณ์ต่างๆเข้าหน้างานนะครับมีตารางงานที่ดีนะครับงานมันก็เสร็จเร็วถ้าผู้รับจ้างนะครับเข้าใจงานนะครับแล้วก็ทำงานได้ดีนะครับมันก็เสร็จเร็วเช่นกันมันจะขาดฝั่งใดฝั่งหนึ่งไปไม่ได้นะครับงานถึงจะออกมาดีแล้วก็ทำเวลาได้ครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับงานค่าแรงนะครับของบ้านหลังนี้นะครับก็เป็นการแชร์ประสบการณ์เท่านั้นนะครับส่วนใครหาได้เท่าไหร่เนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ได้สนใจนะครับเพราะว่าแต่ละพื้นที่อ่ะมันคิดไม่เท่ากันประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ